Preview.
สวัสดีเพื่อนครูและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีทุกท่านนะคะ วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีมีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะ โครงการสินเชื่อช่วยเหลือสมาชิกกรณีพิเศษ เนื่องจากสมาชิกประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรี จึงจัดโครงการช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบปัญหาดังกล่าว โดยการให้บริการเงินกู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษ เพื่อช่วยเหลือให้สมาชิกมีเงินลงทุน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ คุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของผู้กู้มีดังนี้นะคะ 1. สมาชิกมีวินัยทางการเงิน ชำระเงินให้สหกรณ์ตรงตามกำหนด ไม่ผิดนัดชำระหนี้เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 6 เดือน 2. สมาชิกยื่นขอกู้เงินฉุกเฉินไม่เกิน 100,000 บาท ไม่ต้องแนบสลิปเงินเดือน 3. สมาชิกยื่นขอกู้เงินฉุกเฉินเกิน 100,000 บาท แนบสลิปเงินเดือน มีเงินเหลือตามเกณฑ์ 30% หรือ 4,500 บาท โดยไม่นำเงินที่ถูกหักชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันมาคิดคำนวณ 4. ส่งชำระคืนภายใน 30 งวด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามประกาศของสหกรณ์ ตอนนี้อยู่ที่ร้อยละ 5.25 ต่อปี เมื่อส่งชำระแล้ว 1 งวด สามารถยื่นขอกู้ทำสัญญาใหม่ได้ 5. สมาชิกขอกู้เฉพาะการกู้เงินฉุกเฉินหน้าเคาน์เตอร์เท่านั้น
ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ.
มีสมาชิกสงสัยสอบถามคำถามเข้ามาดังนี้ค่ะ
2565
ในกรณีผู้กู้ขอพักชำระเงินต้นฉุกเฉินและเงินต้นสามัญยังสามารถใช้สิทธิ์ยื่นกู้กรณีพิเศษได้หรือไม่ ได้ค่ะ ยังสามารถพักชำระเงินต้นสามัญได้เหมือนเดิม เก็บแต่เงินต้นฉุกเฉิน เมื่อชำระคืนไปแล้ว1งวด สามารถยื่นกู้ใหม่ได้เรื่อยๆ หรือเป็นการกู้แบบเติมเต็มค่ะ แต่สามารถกู้ได้ไม่เกินเงินค่าหุ้นที่มีอยู่ และต้องไม่ผิดชำระเกิน 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ คำถามที่ 2 ค่ะ เมื่อกู้ไปแล้ว 200,000 บาท จะกู้เพิ่มอีก 100,000 บาท หรือ 200,000 บาทได้หรือไม่ ไม่ได้นะคะ ยอดเงินกู้จะต้องไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ คำถามที่ 3 เมื่อกู้ไปแล้ว 100,000 บาท จะกู้เพิ่มอีก 100,000 บาท ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือไม่ แบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 กู้รวมของเดิมไม่เกิน 100,000 บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ดูเกณฑ์เงินเหลือ 30% หรือ 4,500 บาทค่ะ กรณีที่ 2 กู้รวมของเดิมเกิน 100,000 บาท ต้องใช้สลิปเงินเดือน และดูเกณฑ์เงินเหลือ 30% หรือไม่น้อยกว่า 4,500 บาทค่ะ หวังว่าโครงการสินเชื่อช่วยเหลือสมาชิกกรณีพิเศษ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ